สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Doony On The Way วันนี้ เรา ก็ จะมี กิจกรรมกับ Hondagoodriderclub นะคะ ที่ Honda สมุทรปราการนะคะ ก็มีกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ได้ขับขี่ รถของ Honda Club นะคะ ของ Club House เราก็ได้ลองกันหลายมี CT 125 C 125 Dax นะคะ มีอะไรอีกนะ ไอตัวมังกี้ก็มีนะคะ ก็ สนุกมากเลยค่ะวันนี้เราก็ได้ไปทานข้าวนะคะ ที่ร้านบ้านเมษาสมุทรปราการนะคะ ใกล้ๆกับศูนย์ Honda สมุทรปราการนี่เองอาหาร อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีการเล่นเกมจับรางวัลกันนะคะ เราก็กินข้าวกันแบบสนุกสนาน แล้วก็เล่นเกมจับรางวัลกัน
นะครับเดี๋ยวรบกวนเรียนเชิญอาจารย์ ทีนี้เรียนเชิญ อาจารย์ศิลาทองแล้วกันนะครับตอนนี้นะ จับอีก5รางวัล จับอีก5จับแจกอีก5รางวัลครับ
อยากได้เสื้อ
จับคุณครับโทรศัพท์เข้าครับ อีก5รางวัลนะครับอีก5รางวัล ใช่ครับใช่ครับ คนแรกครับคุณพี่พัฒภูมิใช่ไหมครับ คุณพัฒภูมิครับ รางวัลที่6ครับเรียนเชิญนะครับนี่นะฮะ บอกแล้วมาท่านนายกบอกไม่มาครับ คุณพัฒภูมินะครับ คุณเอกครับแจก จะแจก อาจารย์ครูเอกนะฮะ อาจารย์ครูเอกเลยฮะ
เสื้อน่าจะหมด
คนต่อไปครับคุณ ภูลศักดิ์ครับผมคุณภูลศักดิ์ครับคุณภูลศักดิ์อยู่ไหมครับคุณภูลศักดิ์เรียนเชิญมาแล้วครับ แล้วต่อมาครับเป็น น่าจะเป็นเสื้อคอลเลคชันนะฮะ คนต่อไปเลยครับ คนต่อไปคุณสุทนครับผมคุณสุทนครับแน่นะครับ รางวัลที่3ของอาจารย์ศิลาทองนะตอนนี้เราจับไปแล้ว8รางวัลนะ8รางวัลนะ รางวัลที่9ครับผมรางวัลที่9คุณณฤมลครับผมเรียนเชิญ
ได้รางวัลนะคะเสื้อ
คนรับ คนรับ
ของ Honda น่าจะเป็นเสื้อหนาวเย้
เสร็จแล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ ร้านคาเฟ่ฮอมนะคะ อยู่ไม่ไกลกัน ก็ ถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็ทานเค้กทานเครื่องดื่มที่เราเลือกไว้นะคะ ว่าเราจะดื่มอะไร สนุกสนานเฮฮากันมากเลยนะคะ ได้คุย พักผ่อนชิลๆกันค่ะวันนี้ เค้กก็อร่อยนะคะ มีหลายอย่างเลยบลูเบอร์รี่ชีสพายสตรอเบอรี่ชีสพายอะไรเงี้ยแล้วเราก็เดินทางกลับกันที่ศูนย์ฮอนด้าสมุทรปราการค่ะ ขอบคุณนะคะฮอนด้าเกิดกิจกรรมอย่างนี้ดีๆอีกนะคะ บ๊ายบาย